ความลับของเนยแข็งที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน เนยแข็งแต่ละชนิดล้วนมีรสชาติที่เย้ายวนใจต่างกันออกไป แม้แต่หนูตัวเล็กๆก็ยังไม่อาจจะห้ามใจไหว ว่าแต่ใครคือตัวการกันแน่ ทุกคนทราบดีว่าเนยแข็งทำจากนม แต่รูในเนยแข็งล่ะมาจากไหน จะมาจากรอยฟันหนูที่แอบมากินจริงเหรอ ผิดแล้วครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือแบคทีเรียตั้งหาก สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ยากจะมองเห็นด้วยตาเปล่า แบคทีเรียจะเกาะตามโมเลกุลไขมันในนมและทำการย่อยจนเกิดเป็นกรดคาร์บอนิกและมีก๊าซพุ่งปะทุตามออกมาด้วย รูที่เกิดจากการพุ่งของก๊าซนั้นจะมีขนาดต่างกัน เอาละครับในที่สุดปริศนาก็ได้ถูกเปิดเผยสักทีว่าแท้จริงแล้วรูในเนยแข็งนั้น มีสาเหตุมาจากแบคทีเรียนั่นเอง